วันนี้จะพาไปชมวัดภุมรินทร์ราชปักษีย่านพระปิ่นเกล้าฝั่งธนบุรีครับ สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามช่อง BOO Planet ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าวัดภุมรินทร์ราชปักษีนะครับ แถวสะพานพระปิ่นเกล้าวัดเนี้ยเราก็เคยทำคลิป 3 วัดร้างเขตบางกอกน้อยนะครับ แต่ว่าหนที่แล้วไม่สามารถเข้าไปถ่ายทำด้านในได้นะครับ ซึ่งมีภาพจิตรกรรมฝาผนังสมัยรัชกาลที่ 3 คือวันนี้เขามีนิทรรศการของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ผมก็เลยได้มีโอกาสเข้ามาถ่ายรูปภายในพระอุโบสถและก็พระวิหาร แต่ช่วงเย็นผมไม่ว่างนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้เก็บบรรยากาศของนิทรรศการครั้งนี้ ซึ่งน่าสนใจทีเดียวเขามีทั้ง digital learning นะครับ มีการสัมมนาแล้วก็มี projection mapping นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ เขาจัดวันที่ 7 ถึง 10 เมษายนก็จบไปแล้วนะครับ ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปดูรายละเอียดเลยนะครับสำหรับประวัติวัดภุมรินทร์ราชปักษีนะครับ เล่าสั้นๆนะครับ ก็คือมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะครับ พอถึงสมัยรัชกาลที่ 6 นะครับ ก็มีหลักฐานบอกว่าเหลือพระสงฆ์แค่ 1 รูปนะครับ ก็เลยให้ ยุบวัดไปอยู่ในความดูแลของวัดดุสิดารามที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีแค่โบสถ์กับวิหาร ช่วงหนึ่งก็ปล่อยให้รกร้างทรุดโทรมมากนะครับ จนเมื่อสัก 10 ปีที่แล้วนะครับ กรมศิลปากรก็เข้ามา บูรณะขุดแต่ง ซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ จากหน้าถนนเข้ามาเนี่ยก็จะทำเป็นรั้วแล้วก็จะมีทางลาดสำหรับวีลแชร์เข้ามาได้ด้วยนะครับ อาคารสองหลังเนี่ยสมัยก่อนรกจนดูไม่รู้ว่าอันไหนเป็นโบสถ์อันไหนเป็นวิหารด้วยซ้ำนะครับ นี่เขาก็ขุดแต่งให้เห็นฐานของสีมานะครับ แล้วก็สถาปัตยกรรมต่างๆเนี่ยนะครับ ที่มีการซ่อมใหม่เนี่ย ถ้าเรามองดีๆก็จะเห็นชัดเลยนะครับ ว่าอันไหนเป็นของเก่าและอันไหนที่เป็นทำใหม่ ที่ทำใหม่ก็จะเป็นเนี่ยนะฮะเป็นปูนขาวๆ ส่วนที่เป็นอันเก่าก็จะเห็นเป็นสีนะครับ เป็นร่องรอยของกระจกเกลียบที่หลุดไปนะครับ เมื่อกี้เป็นวิหารนะครับ อันนี้เป็นหน้าบันของโบสถ์ก็จะมีการซ่อมแซมบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่าไม่มีเครื่องลำยองนะครับ ช่อฟ้าใบละกาหางหงส์ของใหม่เขาก็ไม่ทำนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าแต่เดิมเนี่ยเป็นยังไง หน้าบันเนี่ยเป็นนารายณ์ทรงครุฑแล้วก็ข้างล่างเป็นนกยูงนะครับ เขาก็เลยเอามาทำเป็นโลโก้ของงานเนี่ยนะครับ ก็ดูสวยงามดีครับ ก็ถือว่าเป็นวัดที่มีรูปแบบของสถาปัตยกรรมสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับหลงเหลืออยู่ ซึ่งก็อาจจะมีการบูรณะซ่อมแซมในยุคต่อๆมานะครับ แล้วก็จิตรกรรมฝาผนังใน โบสถ์และก็วิหารของวัดภุมรินทร์ราชปักษีเนี่ยก็จะเป็น ฝีมือของช่างหลวงวังหน้านะครับ น่าจะวาดในสมัยรัชกาลที่ 3 ถึงรัชกาลที่ 4 นะครับ เข้ามาด้านในนะครับ ผมก็เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกดูที่ พระประธานในพระอุโบสถก่อนนะครับ ก็มีเหมือนเป็นซุ้มเรือนแก้ว คือมันลึกเข้าไปด้วยนะครับ ไม่ใช่เป็นภาพวาดอย่างเดียว องค์กลางนะครับ อภัยมุทธาพระหัตถ์ขวาหรือว่าปางห้ามญาตินะครับ แล้วก็มี ปางอุ้มบาตรทางด้านซ้ายมือนะครับ ทางขวามือก็เป็นปางถวายเนตร เป็นการนำมาประดิษฐานใหม่ไม่นานมานี้นะครับ ตามคติของเถรวาทเราก็ไม่ได้มีการ สร้างพระพุทธรูป3ปางเนี่ยที่มีความสัมพันธ์กันนะครับ ก็คือแต่เดิมเนี่ยน่าจะเป็นพระพุทธรูปยืนนะครับ ก็องค์กลางก็เป็นพระพุทธเจ้า แล้วก็ซ้ายขวาก็เป็นพระอัครสาวก ต่อมาช่วงที่เป็นวัดร้างเนี่ยก็คงถูกขโมยไปนะครับ พระอัครสาวกสองข้าง ส่วนพระประธานเนี่ยน่าจะเก็บไว้ที่วัดดุสิดารามนะครับ ส่วนจิตรกรรมฝาผนังเนี่ยนะครับ เขาก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นฝีมือของช่างหลวงนะครับ แล้วก็วาดในสมัยรัชกาลที่ 3 ถึงรัชกาลที่ 4 นะครับ แต่ก็ลอกแล้วก็ทรุดโทรมไปเยอะนะครับ ตอนที่เขาเข้ามาบูรณะใหม่ๆเนี่ยก็ ขาวไม่หมดนะครับ ขี้เกลือ แล้วก็ ภายในอุโบสถเนี่ยก็เต็มไปด้วยขี้ค้างคาวนะครับ แล้วก็ โครงสร้างของอาคารเนี่ยก็ต้องซ่อมแซมนะครับ หรือว่าผนังบางส่วนนี่ก็จะต้องกระเทาะออกไปบ้างนะครับ ด้านตรงข้ามพระประธานก็จะเป็นโพธิบัลลังก์นะครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ พระแม่ธรณีบีบมวยผมก็จะเป็นแบบยืนนะครับ ส่วนพวกมารต่างๆนี่ก็มองแทบไม่เห็นแล้วนะครับ จริงๆทางวัดดุสิดารามก็น่าจะจัดให้มีงานให้ประชาชนได้เข้าชมบ่อยๆนะครับ ถือว่าเป็นวัดที่ มีความสวยงามทั้ง สถาปัตยกรรมแล้วก็จิตรกรรม อันซีนเลยนะครับ แล้วก็มาดูที่ด้านหลังของวิหารนะครับ จะเป็นพระพุทธรูปยืนนะครับ หลวงพ่อดำ คนย่านนี้รู้จักกันดีนะครับ คือแต่ก่อนเป็นสีดำ สมัยโบราณก็คงจะเป็นการปิดทองนะครับ แล้วก็ลอกไปนี่ก็มา ปิดทองใหม่นะครับ ส่วนซุ้มเล็กๆหลายๆช่องด้านหลังนะครับ ก็ ไม่มีหลักฐานว่าแต่เดิมเนี่ยมีอะไรอยู่ข้างในนะครับ ก็ปล่อยให้โล่งๆไปเหมือนเดิม เราจะเข้าไปที่พระวิหารนะครับ ก็จะเห็นพระพุทธรูปนะครับ แต่เดิมก็เป็น หินทรายปูนปั้นนะครับ แล้วก็ลงรักสีดำนี่ก็ปิดทองเข้าไปนะครับ เช่นกัน ปางมารวิชัยนะครับ มันก็มีพระอัครสาวกสองข้าง จะเห็นว่าพระพักตร์เนี่ยเป็นแบบอยุธยาเลยนะครับ แล้ว สังเกตดีๆว่าพระพุทธรูปเนี่ยจะอยู่ ไม่ตรงกลางนะครับ จะชิดไปทางด้านซ้ายนิดหนึ่ง แต่ว่าจะดูพอดีและเข้ากันกับจิตรกรรมฝาผนังด้านหลังขององค์พระประธานนะครับ ก็คือ ภาพ พระพุทธเจ้าเปิดโลกนะครับ หรือว่าเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ถ่ายออกมาเนี่ยอาจจะไม่สวยนะครับ แต่ว่ารูปนี้สวยงามแล้วก็โดดเด่นทีเดียวนะครับ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้เพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ยไปชมด้วยตาตัวเองนะครับ พระพุทธเจ้าเสด็จขึ้นไปโปรดพระพุทธมารดาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับ เมื่อ ครบพรรษาแล้วได้ แสดง โลกวรณปาฏิหาริย์นะครับ เห็นพร้อมกันทั้ง 3 โลกนะครับ ก็คือสวรรค์โลกมนุษย์แล้วก็ ยมโลกนะครับ เมื่อจะเสด็จกลับมายังโลกมนุษย์เนี่ยพระอินทร์ได้ให้ พระวิษณุเนี่ยเนรมิตบันไดนะครับ บันไดเงินบันไดทอง บันไดแก้วนะครับ ตรงกลางที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมายังเมืองสังกัดนครนะครับ คือพระพุทธเจ้าเนี่ยบันไดแก้วตรงกลางนะครับ แล้วก็พรหมกับเทวดาเนี่ยบันไดเงินบันไดทองนะครับ แต่บางภาพก็วาดเหมือนเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่บนดอกบัวใช่ไหมครับ แล้วก็เลื่อนชึบลงมาเหมือนเป็นบันไดเลื่อนอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เป็นที่มาของประเพณีตักบาตรเทโวนะครับ บางคนอาจจะนึกถึง วัดสังกัดรัตนคีรีที่อุทัยธานีใช่ไหมครับ ส่วนจิตรกรรมภาพวาดที่อยู่ตรงข้ามพระประธานก็เป็นภาพที่ ไม่ค่อยเห็นในวัดอื่นนะครับ เขาบอกว่าเป็น นครกุสาวดีนะครับ ซึ่งมี กำแพงและต้นตาล ล้อมรอบถึง 7 ชั้น ซึ่งเมืองนี้พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสขึ้นมาก่อนที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพานนะครับ คืออยู่ที่เมืองกุสินารา พระพุทธเจ้าบอกว่าเมืองนี้เคยเป็น เมืองใหญ่นะครับ ของพระมหาสุทัศนะนะครับ ส่วนผนังแปรนะครับสองด้านเนี่ยก็จะเป็น เทพชุมนุมนะครับ ด้านบนก็จะไม่แบ่ง ชั้นวรรณะนะครับ มีเทพมียักษ์มีพรหม ต่ำลงมาที่ช่องหน้าต่างก็จะเป็นทศชาติชาดกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนมิราชนะครับ แล้วก็ อันนี้อะไรอ่ะ เป็น พระมหาชนกหรือเปล่า พอมาตัดต่อในมือถือแล้วมันดูไม่ชัดแล้วนะครับ ขออภัยด้วย ให้ไปดูที่หลังพระประธานนะครับ เสด็จลงจาก สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็จะมีรูป เมขลากับรามสูรด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นวัดที่สวยงามแล้วก็อันซีนทีเดียวนะครับ ก็อยากจะให้ทางวัดดุสิตดารามเนี่ยนะครับ เปิดให้ประชาชนได้เข้าชมได้มากกว่านี้ หรือว่ามีการจัดนิทรรศการแบบนี้บ่อยๆอีกนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม BOO Planet นะครับ ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ